สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่วาดจะเข้ามารีวิวห้องพักที่พี่วาดทำงานอยู่นะวันนี้เราจะขึ้นห้องพัก ไม่ได้ เข้าเราจะมาเข้าห้องพักไม่ได้มาเข้าครัวกันนะ <laughs> หน้าที่ประจำตำแหน่งของพี่วาดก็คือเป็นเชฟประจำรีสอร์ทนะแต่วันนี้ ขอเขามาขึ้นมาทำ คลิป รีวิวห้องพักให้ อะไรนะเดี๋ยวพี่วาดจะพาชมรอบๆห้องนะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบๆห้องพักกันนะคะ อันนี้คือห้องพักที่ มี2เตียงค่ะ อันนี้เป็น จะมืด ตรงด้านนี้เป็นเตียงนอน2เตียงนะคะเตียงนอน2เตียง อันนี้ มีโทรศัพท์มีรีโมท แล้วก็มีที่แขวนเสื้อผ้าแต่ไม่มีตู้แล้วก็มีที่นั่งพักกัน อันนี้เป็นที่นอนนะคะ2เตียง ด้านนอกก็ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านนอกแล้วก็มีโต๊ะ ทานอาหารเล็กๆทานอาหารเช้าบนห้องก็ จะขึ้นมาแล้วก็จะเสิร์ฟอาหารบนนี้ค่ะ มีทีวีมีตู้เย็น แล้วก็มี กระจกส่อง นี่ค่ะ กระจกส่อง <laughs> กระจกส่อง กระจกเต็มตัวแล้วดูด้านนอกค่ะ เปิดยังไง ด้านนอกก็เป็นกระจก เปิดออกมา ก็ จะเห็นด้านนู้นเป็น แม่น้ำ นี่เห็นไหม อันนู้นก็จะเป็นวิวของแม่น้ำ ด้านนู้นจะเป็นแม่น้ำนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นรีสอร์ท อันนี้ก็จะมีโต๊ะ โต๊ะนั่ง เล่นตากอากาศสำหรับ2ท่านนะคะ นี่ค่ะ จะมืด นี่ก็คือห้องพักห้องนี้ พักคืนละ 1,500 บาทค่ะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวจะให้เบอร์ไว้ใต้คลิปค่ะ เป็นบรรยากาศที่เงียบสงบแล้วก็ ธรรมชาติดีมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำ ส่วนของห้องน้ำพี่วาดขอเปิดไฟก่อน ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีที่อาบน้ำ แล้วก็ อ่างล้างหน้าส่วนห้องน้ำก็จะเป็นดังนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็จะมี สบู่ ให้ ฮัลโหล <laughs> มีสบู่ให้ค่ะ ปิดก่อนปิดก่อน วันนี้เราขออนุญาต แม่บ้านขึ้นมาทำคลิป <laughs> มาถ่ายรีวิวห้องพักเอาละนะกับคุณทุกคนนะถ้าใครสนใจ วันหยุดพักผ่อนอยากเปลี่ยนบรรยากาศจากบ้านท่านหาที่นอน ชมวิวกับธรรมชาติ ติด ริมแม่น้ำ ก็เรียนเชิญได้ที่แม่น้ำรีสอร์ทนครชัยศรีนะคะโทรเข้ามาติดต่อได้ค่ะ ราคาก็พูดคุยกันได้นะคะโอเคนะไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย